สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาดีทีน่า เฟรชมินท์ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับเพ้ยและรายการเลาะร้านเด็ดเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ขอเอาใจสายติ่มซำนิดนึงเพ้ยคัดมาแล้วร้านนี้เด็ดมากๆนะคะ เพราะว่าเขาส่งตรงมาจากเมืองตรังเลยนะคะ ร้านนี้เลยค่ะงวนติ่มซำนี่ร้านนี้นะคะ ด้านในน่านั่งมากเลย แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาอร่อยระดับ ห้า ดาวในราคาเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้น ไปชิมกับเพ้ยพร้อม ๆ กันเลยไปเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เมนูที่อยู่ตรงหน้าของเพ้ยน่าทานทั้งนั้นแล้วนะคะ คุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นที่จะไปชิมอาหารกันต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านและที่มาที่ไปของร้านนี้กันก่อนค่ะ
ที่ชื่อสุวรรณานะคะ ชื่อเล่นชื่อเกียงนะคะ ร้านง้วนติ่มซำจะมีสองสาขานะคะ สาขาที่หนึ่งก็คือสาขาลาดย่านะคะ ส่วนสาขาที่สองก็คือที่นี่แหละค่ะ พุทธมณฑลสายสองซอยหกค่ะ ของที่ร้านง้วนติ่มซำนะคะ สูตรก็จะมาจากทางเมืองตรังค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งมาจากทางจีนนะคะตรงซัวเถาค่ะ เป็นสูตรของแต้จิ๋วโดยเฉพาะเลยค่ะคนทำก็เป็นคนเมืองตรังค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ โอ้โห แล้วก็ส่งตรงมาในกรุงเทพเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่เมนูบักกุเตซึ่งเป็น
ค่ะ
signature
ค่ะ
นะคะ
แนะนำเลยน้ำซุปเนี่ยจะตุ๋นยาจีนทั้งหมดสิบชนิดนะคะ น้ำซุปจะกลมกล่อม
อืม อืม
แล้วกุเต๋ค่ะ
อร่อย
ค่ะ
คุณผู้ชมอร่อยมาก
น้ำซุปกลมกล่อม
คือแบบทานแล้วสดชื่นอ่ะยิ่งร้อนๆทานแล้วยิ่งแบบโล่งคอมากๆเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อืมอุ๊ย
ค่ะ
ต่อกันที่อันนี้ดีกว่าน่าทานมาก
ค่ะ อันนี้ผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ
ค่ะ
หมูแดงเนี่ยจะเป็นย่างเตาถ่านนะคะ สูตรเมืองตรังค่ะลองชิมดูค่ะน้องเพ้ย
อืม พี่เกียวบอกว่าหมูแดงนี่มาจากตรัง
ใช่อะหมักหมักแบบสูตรเมืองตรังค่ะหมัก
นะคะ
จะหอมกลิ่นเตาถ่านนะคะ
อืมอืม
อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะ ถ้ามาร้านง้วนติ่มซำถ้าไม่ได้ทานเนี่ย จ้อปูทะลักค่ะ
อ
แหวกมาเป็นืเนื้อปูเลยนะ
ม ตั้ม
ไม่มันหมูเลยนะ จะเป็นเนื้อปูล้วนๆเลยค่ะ
นี่ อืมของคู่กัน
เป็นปูฝั่งอันดามันนะคะ
อื
เนื้อปูจะหวานพิเศษ
ม เนื้อปูจะหวานพิเศษตายละ
ใช่ค่ะ การันตีเลย
อืมอร่อย
พลาดไม่ได้ค่ะพลาดไม่ได้เลยเมนูนี้
อร่อยมาก
<laughs> ต่อไปนะคะเมนูต่อไปนี่แนะนำคือแหกขึ้นค่ะเป็นกุ้งแชบ๊วย
อืมตายละ
ค่ะ
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้แล้วค่ะอ่ะอันนี้แล้วกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
จิ้มเหมือนเดิมอุ้ยน้ำจิ้มก็เลิศ
ค่ะ จิ้มบ๊วยค่ะปูเอ่อเนื้อกุ้งล้วนๆค่ะน้ำจิ้มแชบ๊วย
อืม กรอบนอกนุ่มในของแท
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
้ อุ้ยตายละ
ค่ะเมนูนี้ชื่อถุงทองนะคะ
อืม ถุงทอง
ข้างในค่ะข้างในจะเป็นไส้เอ่อหมูสับกับกุ้งค่ะ
คุณผู้ชมยิ่งจิ้มแบบน้ำจิ้มบ๊วยนะอือหือไม่อยากจะพูด อืม อร่อยมากเลย เนื้อข้างในอ่ะมันแน่นมากนะคะ
ค่ะ เนื้อแน่นๆ ค่ะเมนูสุดท้ายติ่มซำนะคะจะมีจีบกุ้งจีบไข่กุ้งจีบหมูจีบปูนะคะแล้วก็มีขาไก่อร่อยทุกเมนูค่ะการันตีความอร่อยนะคะ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะทุกเมนูที่เพ่ยชิมบอกเลยว่ารสชาติอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยนะคะย้ำเลยว่าร้านนี้เป็นความอร่อยที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นส่งตรงจากเมืองตรังวัตถุดิบนี่คือมาจากตรังด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านติ่มซำแล้วก็อาหารจีนแบบจีนเหลาๆแบบนี้เลย
ตรังใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียดายจังเลยตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครเปิดมาดูไม่ทันเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ค่ะเสิร์ชคำว่าเลาะร้านเด็ดนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเพ่ขอลาไปพร้อมกับพี่เกียงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ทางร้านง้วนติ่มซำก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ อยากจะให้มารับประทานความอร่อย ซึ่งสดใหม่เราทำวันต่อวันวัตถุดิบเนี่ยส่งตรงมาจากทางเมืองตรังเลยค่ะ